โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ภายใต้การบริหารงานโดยสิบเอกประสาท อุรพา โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์มีบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด 16 คน ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 143 คน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 ส่งผลให้โรงเรียนทั่วประเทศไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติได้ ทางโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์จึงมีการปรับปรุงหลักสูตร เพื่อปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์และบริบทของโรงเรียน เรียน from home เปลี่ยนบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครู โดยได้นำสื่อการเรียนการสอนจาก DLTV มาใช้ควบคู่กับแอปพลิเคชัน LINE เพื่อใช้ในการเรียนการสอนแบบ On Hand และแบบ On Demand ในมติที่ประชุมคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ตกลงจัดทำเนื้อหาที่จำเป็น จัดเป็นรายวิชาหลัก เนื้อหาอื่นๆ จัดเป็นรายวิชาบูรณาการ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดเป็นรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้ยึด 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก เป็นรายวิชาเฉพาะ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และสังคมศึกษา คณะครูสร้างช่องทางติดต่อนักเรียน ผู้ปกครอง ผ่านช่องทางกลุ่มไลน์โดยแยกเป็นระดับชั้น ซึ่งเป็นช่องทางที่โรงเรียนเคยใช้สอนเสริมมาก่อน จะมีผู้ปกครองเข้าร่วมทุกคน โดยแต่ละกลุ่มจะอยู่ในการกำกับดูแลของผู้บริหาร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ครูวิชาการ ครูจัดทำใบงาน แบบฝึก ใบความรู้ เพื่อประกอบการเรียนดังต่อไปนี้ 1. ในระดับชั้นอนุบาล จัดทำใบงานตามแผนการจัดประสบการณ์ในแต่ละสัปดาห์ 2. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดทำใบงานในรายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ 3. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดทำใบงานในกลุ่มสาระ 5 วิชาหลัก ตามมาตรการที่จังหวัดกำหนดอย่างเคร่งครัด ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอน2รูปแบบ 1. On Hand คือครูนำส่งใบงานที่บ้าน 2. On Demand คือส่งลิงก์แหล่งเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ต และส่งคลิปวิดีโอผ่านช่องทางไลน์รายชั้นเรียน นักเรียนทำใบงานโดยมีผู้ปกครองดูแล และมีครูประจำชั้น ติดตามกำกับดูแลช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา ส่งสื่อการเรียนการสอนผ่านช่องทางกลุ่มไลน์ในแต่ละชั้น ในแต่ละวันครูประจำชั้นทุกชั้น รายงานผลการจัดกิจกรรมให้ผู้บริหารทราบตามแพลตฟอร์มของทางโรงเรียน ผ่านช่องทางกลุ่มไลน์โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ในแต่ละสัปดาห์ นักเรียนนำส่งใบงานตามที่ครูนัดหมาย ทุกวันศุกร์คณะครู PLC ผ่านระบบ Zoom หรือระบบ Meet เพื่อปรึกษาถึงปัญหาต่างๆ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่างๆ การดำเนินการการวัดผลและประเมินผล มีความยืดหยุ่นหลากหลาย โดยพิจารณาจากภาระงาน การเข้าร่วมกิจกรรมในกลุ่มไลน์ การส่งงาน คุณภาพงาน แฟ้มสะสมงาน ประเมินจากคลิปต่างๆ ที่ผู้ปกครองส่งมาในกลุ่มไลน์ ภาพกิจกรรมการเรียนที่บ้าน ผลการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมาภายใต้การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 คณะครูโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์มาทำงานปกติ แต่จะยากลำบากเนื่องจากต้องระมัดระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพราะชุมชนบ้านประชาสุขสันต์มีผู้ปกครองเดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มเป็นจำนวนมาก และจากสถิติติดเชื้อเป็นอันดับหนึ่งของตำบลขมิ้น ผู้ปกครองส่วนใหญ่เห็นความสำคัญด้านการศึกษา ให้ความร่วมมือกับคณะครูทุกด้าน ทำให้ผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ประสบผลสำเร็จอย่างยิ่ง ปัญหาและอุปสรรคที่พบ 1. มีเขตพื้นที่ให้บริการกว้าง มีความยากลำบากในการจัดส่งใบงานให้ถึงมือเด็กนักเรียน 2. สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ครอบคลุม 3. มีข้อจำกัดในการเข้าถึงคือสมาร์ทโฟน 4. ผู้ปกครองบางส่วนยังขาดทักษะในการใช้สื่อและเครื่องมือ ICT ในแต่ละสัปดาห์ คณะครูมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพูดคุยรับฟังปัญหา และข้อเสนอแนะจากผู้ปกครอง ทางโรงเรียนจะได้นำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป